ขบวนเตรียมเข้าซ้าย ไปพี่ปิดแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายหมดเลยครับ ตรงไหนวะกูไม่เห็นชัดเลย หลังยกหลังยกหลังยก ทางด้านซ้าย 130 201มีรถจอดอยู่ใต้ต้นไม้ แม่ยางไอ้นี่เขา ไอ้เจ๊ที่หาพี่ พอแล้ว พอแล้วพอแล้วชาวบ้านกันนะ ตรงย่อย่อหาที่จอดกันเอาเองนะครับ เอาเลยครับตามอัธยาภาพไปใส่เลยครับดูแต่ละคนเล่นเลยครับ ด้านในด้านในก็มีเราไปดูด้านในจอดด้านในอ่ะด้านในอ่ะ เดี๋ยวป้าหัวใจวายทุกคนป้าบอกเป็นโรคหัวใจอยู่
อันนี้ได้เปิดแล้ว
เปิดแค่นี้นะโอ้ทำมาตั้งแสนกว่าได้แค่เนี้ย เฮ้ย ไม่เอา
แต่ทางลัดแล้ว
เฮ้ยอาสาปล่อยเจอมาช่วยยกของหน่อย
ลงไม่ต้อง ไอ้เหี้ยแม่งลงไม่ต้องไปวัด
โทรศัพท์ 087 685 4499
เฮ้ยลงไม่ต้อง
เกี่ยวอะไรกับหวยเดี๋ยวลูกแกออกมาก็เล่นแต่หวยแต่ห
เก็บตีหน้าดีด้วยนะครับ ดูโอ้โหดูเช็ดทำความสะอาดเลยนะไอ้ต้าไม่ปิดฝาแล้วครับพี่
โอ้ยผมมาลงเขียวตั้งนานแล้ว ขอใส่มือหยิบฝาดิ ช่วยบอกได้ไหม ได้เลย ตามไปตามเมียกูมาเสิร์ฟน้ำเลย ไปตามเพื่อนนำ
ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาเช็คใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากไม่จ้าจะผิดหวังไหมฉันว่าเข้าทางแต่ถ้าจริงจังฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจริงจังมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากไม่จ้าจะดีกว่าไหม
ไอ้ทำงานเนี่ยทำงานเนี่ย
ไปเดี๋ยวจะซ้อมบอล
นานแล้วเฟซมึงอ่ะนี่ดูถ่ายวีโอหัวหน้ามีคำพูดกับกูแล้วไปทำงาน อยู่นานเดี๋ยว
ถ้าตั้งแต่คุยธุระกลับมานั่งอย่างเงี้ยเกือบ2 ชั่วโมงแล้วล่ะ
โอ้โหหน้า
เฮ้ยเบาๆดิเดี๋ยวตกใจปืนลั่นนะ ไม่เข้าใครออกใครด้วย
บางครั้งอะความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายหรอก
โดนนี่รถ
ของทางทีมงานกรุงเทพมากระซิบบอกนะครับ สลัดกับสเต็ก ผมก็ลืมชื่อบริษัทที่แล้ว ก็เนี่ย ก็ว่า ไหน แนะนำทีมงาน ใครเป็นหัวหน้ามาจากบริษัทไหนมูลนิธิใดหลวงผู้ปกครอง จัดงานเพื่อต้อนรับท่าน ดังป้ายหน้าเวที นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใดๆทั้งสิ้น ท่านสามารถเรียกขานหวานใช้ได้ นะครับ อาหารไม่อร่อย หรือ อาหารเค็มไปเผ็ดไปเปรี้ยวไปอะไร ท่านสามารถติได้ครับเพราะยังมีมื้อต่อไปที่จะต้องทำให้ท่านทานอีก เพราะฉะนั้นวันนี้
<laughs> อ้าววันนี้สนุกสนานกันเต็มที่นะครับโหของรางวัลเรายังเหลืออีกเยอะนะครับขอกราบเชิญนะแต่ไข่จะหมดแล้วเนี่ย ไข่แล้วเหลือไม่กี่ใบนะครับแต่ช้าหมดนะครับมีตู้เย็นมีโทรทัศน์พัดลมนะครับเพียบแต่ที่เขามาไม่ได้เอามาทำอะไรแล้วเขามาแจกเด็กครับ ขอขอบคุณนะครับ
บรรดาพ่อแม่พี่น้องตลอดจนคณะทุกท่านนะครับที่เดินทางมานะครับ ครับขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบเลยนะครับว่า โรงเรียนบ้านคลองน้ำโจรสาขาบ้านสระหลวงของเรานะครับ ได้รับตราพระราชทานนะครับบ้านน้อยนักวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2555 54 ที่ผ่านมาซึ่งทางคณะได้เดินทางไปรับมาเมื่อ สักประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองครับ
ก็มันอัดมันอันเก็บมานานจนทนไม่ไหว เกิดมาไม่เคยปิ๊งใคร ทำไมต้องมาปิ๊งเธอ ว่า หัวใจสดใส
คนที่ทำ ก็จะมีความผิดพลาดบ้าง เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก ทุกท่านว่า คนที่ทำผิดพลาดกับคนที่ไม่ได้ทำ ผมเชื่อว่าเราก็คงจะให้อภัย คนที่ทำ ก็ขอฝาก ตรงนี้ไว้ งานของกรุงเทพทั้งหมด ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่บางครั้ง การทำเนี่ยมัน
เลี้ยงแล้วไป ตกไม่ได้ดิ อ๋อตกห้ามตกดิ ต่อ อ๋อตกได้เหรอ อ๋อ ไม่ต้องเหยียบ จากไปหนึ่งซิงเกิล โอเค
คงไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่จะมอบให้กับท่านนะครับวันนี้ก็คงต้องขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งที่เราชาวนครสวรรค์ทุกท่านได้นับถือคือหลวงพ่อศรีสวรรค์จงประสบกับความสุขร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองตามที่ท่านได้มุ่งหวังและตั้งใจเข้าไว้อย่างอานิสงส์อย่างแรงกล้านะครับจากนี้นะครับเราก็คงจะต้อง มีภารกิจอีกหลายๆท่านที่จะต้องเดินทางนะครับขอกราบ
ไปเหลืองไปร้อน
หน้าของหวานมาก
เซฟครับผมขอเก้าอี้หนึ่งตัวครับ เซฟไม่เตะเหรอเดี๋ยวเอาเสื้อให้
จะอ้วกอยู่แล้วพี่กินข้าวมาเฮียจาน
โอ้ดี โอ้ไม่ไหน
โกนี่เขาต้อง ทำไมพี่ เปล่า โอ้โห เฮ้ยลบ โอ้ย โอ้ย เล่นบอลทุกวัน